9 ความคิดที่ทำให้ชีวิตคุณล้มเหลว หากวันไหนที่คุณต้องไปพบกับลูกค้าเพื่อขายงานโปรเจกต์ใหญ่ คุณคาดหวังกับมันเต็มที่และคิดว่าตัวเองสามารถปิดการขายแน่ๆ แต่ผลสุดท้ายคุณกลับทำไม่สำเร็จ นั่นหมายถึงความล้มเหลวไหม หรือถ้าคุณเตรียมสอบเข้ามหาลัยอย่างขมักเขม้น แต่สุดท้ายแล้วคุณสอบไม่ติดคณะที่ตัวเองอยากเรียน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั่นแสดงถึงความล้มเหลวไหม หรือกระทั่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ความล้มเหลวไม่มีอยู่จริง มันจะไม่ถือเป็นความล้มเหลว ถ้าหากคุณได้รู้สิ่งที่มีคุณค่าจากมัน ก่อนอื่นเลย คุณควรศึกษาว่ามีอะไรบ้างที่ตัวคุณเองเข้าใจผิด รวมถึงข้อคิดต่างๆที่จะทำให้คนเราพบเจอกับความล้มเหลว ดังข้อคิดต่อไปนี้ ข้อที่ 1 หากคุณโฟกัสแต่สิ่งแย่ๆแทนที่จะเรียนรู้จากมัน คนที่ผิดพลาดแล้วเรียนรู้จากข้อผิดพลาด กับคนที่ผิดพลาดแล้วมัวแต่โทษตัวเอง คนทั้งสองแบบนี้ ดูแล้วผิวเผินก็อาจจะเป็นคนที่ล้มเหลวเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ การเข้าใจถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เมื่อคุณสะดุดล้มก็จงหาสาเหตุ แล้วปรับปรุงแก้ไขมันให้ดีขึ้น นี่คือการคิดในแง่บวกที่จะช่วยสร้างประสบการณ์ที่ทรงคุณค่าให้กับคุณ ข้อที่ 2 เพ้อฝันมากเกินไป คุณจำเป็นที่จะต้องตั้งความหวังในการทำอะไรสักอย่าง แต่บางทีมันก็ต้องวางอยู่บนรากฐานของความเป็นจริงด้วย อย่าคาดหวังในสิ่งที่เกินจริง เพราะมันจะทำให้คุณล้มเหลวในท้ายที่สุด ข้อที่ 3 ไม่ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น การที่ไม่ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นอาจเป็นสิ่งดี เพราะมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง แต่คนส่วนมากล้มเหลวเพราะคิดแบบนี้ พวกเขารู้ดีว่ามีปัญหา แต่ก็ไม่ขอร้องให้ใครช่วย มันไม่ได้ทำให้คุณดูแข็งแกร่งเลย กลับกันแล้ว มันทำให้คุณดูไม่ฉลาดต่างหาก เพราะฉะนั้นคุณลองขอความช่วยเหลือดูบ้าง ถ้าจำเป็นนะ ข้อที่ 4 พูดมากกว่าลงมือทำ การมีความคิดเจ๋งๆ ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ตราบใดที่คุณยังไม่ลงมือทำ ความล้มเหลวก็มักจะเกิดขึ้นตอนที่เราไม่รู้ตัว ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ผิดพลาด และนิสัยแย่ๆประการหนึ่งของคนช่างฝันก็คือการไม่ลงมือทำเสียทีเลย ข้อที่ 5 กลัวที่จะแบ่งไอเดียให้คนอื่น ไม่มีใครขโมยไอเดียของคุณไปได้หรอก ถ้าคุณมีไอเดียเจ๋งๆ ก็อย่าเก็บไว้คนเดียว ลองนำออกไปพูดคุยกับคนอื่น เพื่อหาแนวร่วม คุณไม่สามารถเดินไปเดินมาแล้วมัวแต่พูดว่าฉันมีความคิดเจ๋งๆเต็มไปหมด แต่จะไม่บอกใครหรอกนะ มันไม่ได้ช่วยให้คุณเดินไปข้างหน้าได้เลย ข้อที่ 6 คุณหัวดื้อเกินไป คุณอย่าหัวดื้อมากเกินไปล่ะ โดยเฉพาะเมื่อคุณเป็นผู้นำ คุณต้องเปิดรับไอเดียใหม่ๆ จากเพื่อนร่วมทีมบ้าง ที่สำคัญเลยคือ ต้องรับรู้อารมณ์ของเพื่อนร่วมทีมด้วย อย่าทำตัวแข็งทื่อเกินไป ข้อที่ 7 อยู่กับคนที่ล้มเหลวเป็นกิจวัตร คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ถ้ารอบตัวคุณมีแต่คนที่ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน คุณลองออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ลองไปเปิดมุมมองใหม่ๆ หรือรับฟังข้อคิดจากผู้คนที่ประสบความสำเร็จดูบ้าง ข้อที่ 8 ไล่ตามสิ่งที่กำลังได้รับความนิยม แทนที่จะยึดมั่นในแนวทางของตัวเอง หากคุณมัวแต่ไล่ตามคนอื่น มันก็เสี่ยงที่คุณจะล้มเหลวได้ ถ้าคุณไม่ถนัดสิ่งนั้น ลองกลับมาดูว่าตัวเองมีอะไรที่ทำได้ดีกว่าคนทั่วไปบ้าง แล้วยึดในแนวทางนั้นไว้ให้มั่นจะดีกว่า ข้อที่ 9 การคิดว่าใครๆก็ล้มเหลวได้ทั้งนั้น ความล้มเหลวขึ้นอยู่กับคุณล้วนๆ หากคุณคิดว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติ มันก็ยากที่คุณจะประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ไม่ยอมให้ความล้มเหลวมาเคาะประตูหน้าบ้านของพวกเขาเป็นอันขาด คุณต้องเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่ซะล่ะ